ครับผมวันนี้ก็กราบสวัสดีครับ ผมช่องวสันต์ ของมงคลบ้านไทยดังไกลทั่วโลกครับ วันนี้ก็มีของมงคลครับ เป็นมีดหมอครับ มีดหมอของหลวงพ่อเดิมครับ วัดหนองโพครับ มีดหมอทำจากฝัก เป็นงาช้างหรือกระดูกช้างครับ ครับของเก่าครับ จะมีรอยจานอักขระ ของแท้จะถอดได้ครับ สามารถถอดได้ ถอดได้ ครับนี่ครับ มีดหมอก็โบราณการเขาก็มีไว้ติดบ้าน คนไหนถูกคุณไสยหรือของมนต์ดำของไม่ดีก็ ปัดรังควานครับ ผมก็ศึกษา ก็ไม่รู้อะไรมาก แต่ก็ที่บ้านมีก็เอามาแบ่งกันชมครับ ที่น้องๆคนไหน สนใจหรือว่า มีอะไรจะแนะนำก็บอกกล่าวได้นะครับ มีดหมอหลวงพ่อเดิมครับ ครับข้างใต้คนจะอุดผง มีผงอะไรไม่รู้ครับ ผมก็ได้มา ยัน มีดตัวมีดจะเก่าครับ ออกพายประหลอด จะลงอักขระ นะโมพุทธายะสักอย่าง ก็เก็บไว้ที่บ้านมานานแล้ว ครับนี่ครับสวยงามครับ เก่ามาก สวยมากครับ ของดีของขลังครับ ช่องวสันต์ ของมงคลบ้านไทยดังไกลทั่วโลก ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ พี่น้องๆผมจะมี ของแปลกๆใหม่ๆมาให้ชมเรื่อยๆนะครับ ครับใครมีก็มาแบ่งปันกันชมได้นะครับ ครับช่องวสันต์ ของมงคลบ้านไทยดังไกลทั่วโลกครับ ก็ฝากน้องๆพี่ๆทุกท่าน กดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับจะได้มีคลิปใหม่ๆมาให้ชม ต่อไปครับ กับอักขระ สวยงามครับ ก็อาจจะมีเสียงไก่รบกวนบ้างแต่ไม่เป็นไรครับเป็นธรรมชาติ บ้านๆครับบ้านนอก ครับ ของดีของขลัง มีดหมอ เก่าแล้วครับพายประหลอดออก มีลาย สวยงามครับ ไว้ติดบ้านปัดเป่าสิ่งไม่ดีครับ ถูกของถูกมนต์ดำคุณไสยก็ทำ คนโบราณก็จะใช้มีดหมอรักษาครับ นี่ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้เป็นกำลังใจช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมจะได้ทำคลิปใหม่ๆมีอะไรดีๆแปลกๆมาให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้รับชมอีกครับ ครับผมขอบคุณครับ